สวัสดีค่ะ พบกับเซลล์ผึ้งและปฏิพัทธ์ออโต้นะคะ ลูกค้าวันนี้ผึ้งจะพาลูกค้ามาชม โตโยต้า อัลติสนะคะสำหรับตัวนี้นะคะราคาเราขายอยู่ที่ 489,000 บาทนะคะ ลูกค้า เป็นรถปี 17 นะคะ ลูกค้าท่านไหนที่สนใจหารถไว้ใช้งานนะคะ ติดต่อสอบถามคุยรายละเอียดกันได้นะคะผึ้งจะทิ้งเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนี้นะคะ สำหรับตอนนี้นะคะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดโปรโมชั่นดีๆนะคะ เดี๋ยวเราไปชมรถกันเลยค่ะ ตัวนี้นะคะ นี่สวยๆอย่างนี้เลย เป็นไฟเลี้ยวไทม์อย่างนี้นะคะ กระจังหน้าเดิมๆสีเดิมจากโรงงานนะคะแม็กเดิม จากศูนย์เลยนะคะล้อใหม่นะคะ นี่ สวยๆเลยนะคะสำหรับคันนี้สีเทานะคะ เทาเงินคันนี้นะคะสวยๆเลยโลโก้เดิมๆจากศูนย์นะคะ ลูกค้า 1.6G ค่ะ นี่ ลูกค้าท่านไหนที่อยากโดนเป็นเจ้าของอยากได้เป็นเจ้าของนะคะ หารถใช้งานอยู่นะ แนะนำคันนี้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะกระจกมาด้วยพร้อมกระจกปรับไฟฟ้า เกียร์ออโต้ ฟังก์ชันที่พวงมาลัยอย่างนี้นะคะ ลูกค้ามีปุ่ม push start นะคะ จอ DVD นะคะ ใช้งานได้จริงนะคะ ไม่ว่าจะเปิดบลูทูธเชื่อม บลูทูธเปิด FM AM ได้เลยนะคะภายใน เป็นเบาะหนังสีครีมสวยๆอย่างนี้เลยนะคะ ลูกค้า คันนี้นะคะผ่อนอยู่ที่ประมาณ 9,000 กว่าบาทนะคะ ลูกค้า สวยๆปีใหม่ๆแบบนี้เลยนะคะ ถ้าเกิดยังไงฝากไว้ด้วยนะคะท่านไหนที่หารถใช้งานอยู่นะคะ ติดต่อสอบถามเข้ามาได้เลยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ